เอาล่ะเป็นยังไงบ้างสองเกมที่ผ่านมารู้สึกไงบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าตอนนี้กำลังเครื่องกำลังร้อนแล้วครับ ผมกำลังเตรียมจุติสำหรับเกมต่อไป
เรามั่นใจว่าเกมต่อไปสีฟ้าชนะแน่นอน
เมื่อกี้พี่มิ้นบอกว่าสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแต่ครั้งนี้แหละจะรัวๆแล้วครับ
ผมจะบอกให้นะ แพ้กับชนะผมไม่สนใจหรอก
สนใจ
ว่าผมได้อะไรจากการเล่นกับแฟน
ผมแบบได้เห็นหน้าแฟนคลับยิ้มแย้มแจ่มใส ฝั่งสีแดงก็ยิ้มได้นะจ๊ะ
หาเรื่องพี่โซหาเรื่องพูดเท่ๆไปก่อนจะแพ้
หาเรื่องลุยสไตล์ลงไปก่อนสีแดงมีอะไรจะบอกเขาไหม
ครับ
เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าหลังจากนี้เขาจะชนะทุกเกมเลย
โอเคงั้นหลังจากนี้พวกเราจะไม่ปล่อยให้แล้วนะครับ
เอาสิเอาสิเกมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแข่งกันทำการ คีบลูกปิงปอง
ไม่ได้หรอกไม่เท่าไหร่หรอกเท่าไหร่7 8 9 10 11 5แต้ม
5 แต้ม
7 8 9 10 11
5 แต้ม แป๊บเดียว
7 8 9 10 11
นับเจ็ดสามไม่ที่นับเจ็ดเพราะ D7
ถูกต้องพี่ถูกต้องแล้วถูกต้อง
มา
ครับบอกนี่
เธองั้นจับรายชื่อคนที่เข้ามาร่วมเล่นเกมกับเราดีกว่านะฮะทีมละ6ท่านนะจ๊ะ ทีมละ6ท่านทีมละ6ท่าน
คนนี้แหละเขาทุกอย่างมามาก
ใช่คนนี้แหละ
วิ่งไกลมากเลยนะคุณพี่เส้นทางไกลเหมือนกันนะคะ เกมนี้นะคะขออนุญาตบอกกติกาแฟนๆที่จะได้ลงมาเล่นก่อน เกมนี้มีชื่อเกมว่า แต่เกมแรกนะเตะไม่เข้าเลย ไม่เป็นไรหรอก
ผมอ่อนให้
เอาสิสำหรับเกมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการคีบลูกปิงปองกันทุกคนเราจะเริ่มจากหัวแถวคือฝั่งนู้นสีแดงคีบส่งต่อมาเรื่อยๆห้ามให้ลูกปิงปองตกถ้าลูกปิงปองตกเริ่มใหม่เลย นะคะ ทำการคีบส่งมาเรื่อยๆภายใน2 นาทีทีมไหนได้ลูกปิงปองมากที่สุดก็ใส่คะแนนไปเลยตามลูกปิงปองที่ได้ เราอันนี้คือทรงเซอร์ไพรส์คือลูกละ2 คะแนน
โอ้
เธอทำต่างกับเขา3 คะแนนเธอชนะเลย
แล้ว
3 ลูกชนะ
scoreboard ถ้าผมได้120เขาสามารถทำถึงไหมฮะ
ว้าว
โอ้โห
อุ้ยเป็น120เลยเหรอ
คุณอย่ามั่นใจเกินไป
ทีมนี้ เอากี่คะแนนทีมนั้นเอา120ทีมเราเอากี่คะแนน
ผมขอ ผมได้เป็นพันอ่ะเดี๋ยวเลขข้างหลังผมได้
1,000ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวไม่พอ
คุณจะเล่นถึง5 ทุ่มเลยใช่ไหมฮะ
เฮ้ยแต่ว่าแป๊บนึงผมขอ
ผมไม่พูดเยอะนะ
ครับ
เดี๋ยวแพ้
อ่ะมาสีฟ้าผู้ที่ได้ลงมาเล่นกับเรา6ท่านคือ
3ครับ เลข3 13 23 26 41 45ครับผม
เรียนเชิญได้เลยนะคะและสีแดง
โอเคครับ
สีแดงได้แก่
ผมครับเบอร์2ครับเบอร์ 2
หมายเลข 2 number 2 ว้าวมีแฟนด้วย
โอเค ต่อไปครับหมายเลข5ครับ
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5ครับสวัสดีครับหมายเลข5ครับ ต่อไปครับหมายเลข28ครับ
28ค่ะ
28ครับโอเค
ของผมจะมีหมายเลข3นะครับ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข ผมเป็นคนเลือกเองนะ ครับ7
คุณพี่
7 ไม่เล่นนะครับ
ห้ามจับตะเกียบลูกหนูนะ
เริ่มเลยนะฮะ
คุณพี่ห้ามจับตะเกียบลูกหนูนะ
49
นี่เดี๋ยวคุณพี่เขาจับตะเกียบนะคะ
เข้ามาครับ 49 ครับ
เราโปรเทคให้เรียบร้อยแล้ว
โอเคอันนี้หยิบมาใหม่นะครับหมายเลข50ครับ50ครับ
หมายเลข50สีแดงเชิญค่ะ
หมายเลข50ครับ
ครบยังเอ่ย
หนึ่งคนนะฮะ
อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนหมายเลข42ครับ
42จ้า มาเลย
โอเคมาเลยครับ
42ครับ
และเกมนี้ทุกคน สีฟ้าเขาทำการซ้อมกันอยู่คุณบิ๊ก
ซ้อมได้ด้วยเหรอครับ
ซ้อมไม่ได้แต่ว่าแอบซ้อมอย่าบอกอย่าบอก
ไหนก็ได้ใช่ไหม
เราต่อให้เขาซ้อมไปเลยเราซ้อมต่อ
อ่ะฮะไม่ได้ซ้อมพี่บิ๊กผมสอนใช้ตะเกียบครับ
เป็นหัวไหมฮะ
อะไรนะฮะ
เป็นหัวจิ้มไหมฮะ หัวจุกหัวจุก
อ๋อ
คุณบิ๊กจะอยู่หัวแถวออฟโรดอยู่ตรงไหนออฟโรดอยู่ตรงไหนลูก
โอเคครับ
เดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางเลยครับ
อยู่ตรงกลางได้เลยและเต้าอู่อยู่ตรงไหนลูก เต้าอู่แอบส่งใส่กางเกงหรือเปล่า
ได้ครับ
คุณแอบใส่กางเกง
พี่ไม้เหรอ
รอนะ
แกออฟโรดยังซ้อมอยู่เลยออฟโรดเก่งมากลูก
รถเดี๋ยวโกงเอา
ฮะ
ขอลองได้ไหม
ได้แล้ว
ครับ
ได้แล้วผมได้แล้วครับ
อันนี้นับไปอันนี้ไม่นับว่าอีกหรอ
โอเคนะตามนี้นะทุกคน นี่
โอเค
เฮ้ยหมดเวลาซ้อมนะครับมาเร็วเริ่มกันดีกว่าพี่
ทุกคน
ต้องมาทางนี้แล้วเอา
ทุกคน
พี่มาเร็ว
ภายใน2 นาทีนะคะสามารถสลับตำแหน่งที่ยืนได้ถ้ารู้สึกว่าคีบง่ายสุดคุณเอา
เร็ว
พี่ผู้โชคดีมาคีบขึ้นต้นได้ เลย
ไปได้ครับ
สามารถสลับตำแหน่งกันได้อะไรคนนี้
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
คนนี้เอาอะไรใส่กระเป๋าไว้หรือเปล่าโอเคน่ารักมากมามามาพร้อมไหมคะสีแดงสีแดงประจำที่นะสีแดงประจำที่นะ
ไม่มี โอเค
ราคา
ไหนขอเสียงสีฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
ให้ไหล ให้ไหล
สีฟ้าสู้ไม่สู้
ให้ไหลแบบอะไรเงี้ยนะ
สู้ไม่สู้
ได้โซ่
เออ
แกไม่คุยกันเลยมีคนหนึ่งซ้อมมีคนหนึ่งขอเสียงเชียร์แกน่ารักเลยสีแดงสู้ไม่สู้ เออเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
คนที่สองผมจะเล่นเก็บไม่เป็น
ฝั่งนั้นพร้อมไหมคะ
เอารถเดี๋ยวพี่ต่อแป๊บนึง
มา อะไรอะไรอะไร
เพิ่งรู้อะไรบางอย่าง
อะไร
เธอเล่นเก็บไม่เป็นใช่ไหม ให้น้องไปอยู่คนท้ายสุดแล้วน้องจะได้ทำแบบนี้ไปส่งได้
อ่า
อ่า ไม่เฮ้ยได้ผมว่าเราได้
คีบตะเกียบไม่เป็นใช่ไหมคะ
ครับ
ตื่นเต้นเอาแล้วเกิดเรื่องแล้วค่ะทีมสีแดง เขาต่อให้มีคนคีบตะเกียบไม่เป็นหนึ่งคนครับเอาแล้วสีแดงสู้ๆนะคะ
อย่าว่าแต่ฝั่งนั้นเลยครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ
สีเราก็ไม่เป็น โอเคอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
ครับได้
เธอสีฟ้าตกลงไม่เสร็จสักทีตลกมากสีฟ้าหนูลูก
สีฟ้ายังไงครับสีฟ้า
สีฟ้าหนูลูก
สีฟ้าพร้อมนะครับ
เธออย่ากดดันนะ
พร้อมไหมคะ ไม่กดดัน
ให้เธออยู่ท้ายสุดได้เลย เธอมีหน้าที่
นี่เดี๋ยวผมต่อให้ผมจะไปอย่างนี้ นี่จะไปอย่างนี้
โอ้โห แต่เราทำกันได้นะ
ใช้สองมือเลย
เอ๊ะผมจับให้เลย
เธอเรียกว่าเซียนของแท้ เธอเริ่มกี่โมง
เริ่มเลยพี่เอาเลยเอาเลย
เอายังเอายัง
ยก
จริงจังไหม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
จริงจังปะ
เอายัง
เรื่อยๆครับนะฮะ
แกเอายัง
จริงจัง
พร้อมครับพร้อม
โอเค
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ3 2 1ไป
โอเคโอเคโอเค ค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆครับ
ค่อยๆพี่ค่อยๆช้าๆช้าๆช้าๆ เออช้าๆพี่เออ
ช้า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  แกสามลูกยังได้เลย
โอเคค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะ
ไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช้าๆครับช้าๆครับ
ใจเย็น
แกสีแดงลูก ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรสีฟ้าก็ยังไม่ได้สักลูกสีแดงก็ยังไม่ได้สักลูกมา ตอนนี้เวลาของเรา เดินไปเรื่อยๆแล้ว
สีแดง สู้สู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออเริ่มเล่นแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
เริ่มแล้ว รอแป๊บนึงพี่ไม่ต้องเหงา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราต้องใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นที่นิ่งไว้
เฮ้ยสีแดงอยู่ไหนแล้วครับ ได้ไปสี่ลูกนะ
ที่ตั้งไว้
สีแดงก็ยังไม่ได้จ้าสีฟ้าก็ยังไม่ได้จ้า
ฝั่งนี้ยังไม่ได้จับเลยทุกคน สลับตำแหน่งกันด้วย ยังไงยังไงได้หรือเปล่า
ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับได้เราทำได้เราทำได้
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามารถสลับตำแหน่งที่ยืนได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่า
ใจเย็นใจเย็น
มันยากจัง
โอเค
เอาล่ะเอาล่ะ
โอเค โอเค
มารับฝั่งนี้ครับมารับฝั่งนี้ครับ
มาแล้วมาแล้ว
40 วินาทีสุดท้าย ไม่มีใครเห็นเลย จังหวะ เอายังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ทุกคนสู้ๆทุกคน ใช้มือเหรอคะ ใช้มือ สีแดงบอกว่าสีแดงบอกว่าทีมเราใช้มือจริงหรือเปล่า ฟาว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วไม่ได้สักคะแนน
ฮะ
เอา โมโมซัวๆทั้งหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอย่างนี้ได้ไหมเราขอบคุณผู้โชคดีก่อนได้ไหม แล้วเราวัดกันเลย ที่คนละหนึ่งลูกที่จากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ คนละหนึ่งลูกแล้วเพิ่มคะแนนให้
ได้
ขอบพระคุณ
นะครับเก่งมากเก่งมาก
พี่ๆทาง 6 ท่านนะคะ
เก่งมาก
ขอบคุณนะครับ
เก่งมาก
เอางี้ได้ไหมทุกคน
ขนาดนั้นลูก เก่งมากเก่ง
แต่ถ้าพวกลื้อมาอยู่บ้านกูว่าเราโดนดุแน่นอน
เก่งมากครับเก่งมากครับ
เท่ากับว่าไม่มีใครได้คะแนนเลยใช่ไหมเกมเมื่อกี้ โอเคฉะนั้นล้างใหม่เอารถไปอยู่ตรงโน้นโอเคพี่มีค่ะพี่เนท
ได้ครับได้ครับ
ครับยังไง ได้ลูกหนึ่งอ่ะใช่
นี่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เอางี้เอางี้รอบ final
อ่ะ
หนูไปยืนตรงโน้นลูก
ผมไปอยู่ตรง
เอางี้มีโอกาสคีบได้คนละหนึ่งทีเท่านั้น
ครับ
คีบเสร็จเอามาใส่เลยเดี๋ยวบวกคะแนนให้ถ้าหนูทำได้
ได้พี่โต
สู้ๆนะ
ไม่เป็นไรครับพี่อยากสอนใช้ตะเกียบ
เวลาจับเวลาไหมครับ พี่ทำไม
ไม่จับเวลาลูกเดียวถ้าเดียวก็คือไม่ได้เลย
พี่ โซ พี่โซ
อะไร
ทำไมเราไม่จับเวลาสัก1 นาทีแล้วแข่งกันเลยสองทีม ใครทำได้เยอะสุดก็ชนะ
ฝั่งหนูเอาไง
ไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
เอาคะแนนมีปัญหาฮะเอาอย่างงี้ แกตอนนี้กติกาเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเอางี้จับเวลา1 นาทีใน1 นาทีทำได้เท่าไหร่ว่าบวกคะแนนไปเลยลูกละ2 แต้ม
โอเค
โอเค ทีมเราพร้อมไหมสีแดงพร้อมไหมสีฟ้าพร้อมไหม
พร้อมครับ อย่าเพิ่งคีบครับคุณอย่าเพิ่งคีบครับผม
ผมซ้อม
อ๋อ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป สู้สู้สู้ ไม่ได้อ่ะพี่เอ็มสู้ พี่เอ็มสู้ลูก พี่สู้เขา ผมกำลังพยายามอยู่ แก หมดเวลา หมดเวลา เดี๋ยวนะ ฝั่งเนี้ยวิ่งมาบ่อยมาก ฝั่งสีฟ้าวิ่งมาบ่อยมากแต่ฝั่งสีแดงเลี้ยงกล่องเลยอ่ะ
ผมนี่นะผม
เรามา วัดคะแนนกันเลยดีกว่า
Did they cheat? Did they cheat? You speak English, okay? I see really well. โกงหรือเปล่า They cheat?
No.
3 point แล้วทีม
วีนทำไมแกวีนทำไมโอเคเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราเอาลูกนี้ไปเก็บคะแนน
บัฟวีฮะ
ไม่เอาดีกว่าครับ
และ เดี๋ยวเราจะประกาศคะแนนนะคะสำหรับ ทีมที่ชนะหลังจากนี้แกทำไมเหนื่อยจังเลยสคริปต์ค่ะคุณพี่
สองสอง
มา
เออมาให้เขาไปเก็บเถอะแล้วไหม
สองพัน
คะแนนคะแนน
คือแล้วแหมไม่ได้คิดจะโกงขนาดนั้นหรอก
คืนแล้วแต่วิธีการเก็บตะกร้าเมื่อสักครู่ดิฉันเห็นนะคะคุณต้าโอ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนกันหลังจากนี้นะคะตอนนี้ก็เก่งมากๆทั้งสี่ท่านตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว และปรบมือให้กับลูกทีมของเราด้วย ของเราด้วย เก่งมาก
รู้ไหมว่าผมภูมิใจในตัวพวกคุณ
คือเราทำเต็มที่เพื่อทีมสีฟ้าเลยนะครับ
เออ
ฝากภูมิใจในตัวพวกเราด้วย
ของเราพูดพร้อมกันง่ายจริงๆ
พี่มิก ผมเห็นพี่เอ็กพี่พูดเลยเมื่อกี้
คุณไม่ช่วยผมเลยพี่เกม
ผมช่วยนะเยอะมากด้วยคุณไม่เห็นเอง ลูกเนี่ย ทั้งหมดในนั้นมีประมาณ10ของบิ๊กเอ็ม2ลูก
พี่บิ๊กแบบ คิดได้เยอะเลยเหรอ
เธอเขาคิดแล้วเขาหมุนตัวค่ะ
ใช่ ผมกระโดดผมหมุน
หมุนตัวด้วย
เขาหมุนตัวด้วยเลยเพราะว่าหนึ่งก้าวเดินของเขาอะ
ตัว
ไวมากก้าวขา
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ตอนผมคลอดออกมาผมก็ตะเกียบขี้ได้แล้ว
พี่อู๋เขาคลอดมาเขาคิดจะเก็บได้ที่ทำอะไรได้
เห็นไหมล่ะ
พี่คลอดมาพี่รู้ว่าเขาคิดจะเก็บได้พี่ก็สิ้นหวังเลย
นี่แหละวันนี้ขอเสนอสำนวนไทยที่ว่า
ว่า
หัวเราะที่หลังดังกว่า ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรถึงเราจะแพ้แต่เรามีคนที่รักเราเย้
พี่เคยได้ยินคำนี้เปล่า
อะไร
แพ้เป็นพระ
แล้วชนะใช่
แพ้เป็นพระแต่ชนะเป็นไหม
เออ ชนะเป็นไหม โอ้ แกตลกมากอ่ะ
แล้วกลับไปก็แล้วกลับไปเสียใจเขา
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้ถือว่าผ่านช่วงกิจกรรม
พี่ ว่าผมตลกไหม
แก ไม่ตลกแกเป็นคนจริงจัง แกไม่ตลกทุกคนต้าอู่ไม่ตลกเนาะ ไม่ตลกสีแดงต้าอู่ตลกไหมคะ ไม่ตลกแกเป็นคนจริงจัง
นั่งขำไม่ใหญ่เลยไม่ตลกเลย
ส่วนสีฟ้าบิ๊กเอ็มเป็นคนหล่อไหมคะ แล้วพี่มิกล่ะคะ
อ้าว
หล่อมาก แต่สีแดงแอบถ่ายน้องผีเสื้อหนูนะคะ คุณพี่แอบถ่ายน้องผีเสื้อหนูนะโอ๊ย นี่อะไรอะไรก็จะชนมาข้างหลังเดียวเลยนะเนี่ยต่อไปเนี้ย
ไม่เป็นไร สีแดงเต็มที่เลย จำได้ทุกคนนะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสี่ท่านนะคะไปเตรียมตัวสักครู่เดียวเพราะว่าวันนี้กีฬาสีของเรายังไม่จบเราจะต้องมีโชว์ปิดท้าย
ครับ ยังไม่จบอีกเหรอ
ไอ้นี่คือเกมหมดแล้วเหรอพี่
เกมหมดแล้ว
จริงเหรอ
แกเวลาตอนนี้จะ4 โมงแล้วลูก
โอ้โหกลยุทธ์ผมคิดว่ามีเกมหนึ่งผมวางกลยุทธ์มาเพื่อเกมสุดท้าย
อะไร อ๋อ
ไปเถอะ
แก อย่าขิงเกินเอาล่ะ